สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมเมื่อคืนครับศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมระหว่างแบรนท์ฟอร์ดและอาร์เซนอลนะฮะก็เรียกว่าเกือบพลิกล็อกนะครับเพราะว่าแบรนท์ฟอร์ดเนี่ยออกประตูนำไปก่อนอย่างรวดเร็วนะครับโดยจังหวะยิงประตูแรกเลยนะก็ทำให้ได้ประตูเลยทีเดียวนะครับก็ ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าช็อกเหมือนกันนะสำหรับเมื่อคืนนะแต่ว่าสุดท้ายนะก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลนี่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็เกมรุกยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับก็สามารถพลิกกลับมาเอาชนะนะครับแบรนท์ฟอร์ดได้3-1นะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยโทมัสแฟรงค์นะก็ออกยืนยันนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย happy กับลูกทีมแล้วนะครับว่าลูกทีมของเขาทำได้ดีแล้วนะครับเกมในครึ่งแรกทุกอย่าง มันสวยงามนะครับเป็นไปตามรูปแบบที่เขาต้องการเลยนะฮะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันออกมายังไงเนี่ยมันก็ต้องยอมรับกันตามนั้นนะครับดูคุณภาพนักเตะ ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเขาเองก็ออกมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ตัวแบรนท์ฟอร์ดเองก็เป็นทีมหนึ่งที่เมื่อไหร่ที่เจอทีมกลางตารางด้วยกันทีมที่ระดับที่ไล่ๆกันเนี่ยบอกเลยว่านาทีนี้ไม่กลัวใครเหมือนกันนะครับผมก็เอาใจช่วยต่อไปครับสำหรับแบรนท์ฟอร์ดครับผม โอเคครับไม่ได้ข่าวต่อไปนะครับผมก็พูดทางด้านของอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีนักเตะได้เรียกว่าประสบความสำเร็จทุกคนเลยทีเดียวนะครับอยู่ในฟอร์มการเล่นนี่เรียกว่าระดับซุปเปอร์สตาร์เพียบเลยนะอันนี้ต้องให้เครดิตของตัวอาร์เตต้าเองด้วยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับ วาเนลี่นะครับเด็กอายุ11 ปีเท่านั้นนะ17 ปีเท่านั้นนะก็สามารถได้ลงสนามแล้วก็ทำฟอร์มการเล่นได้อย่างเขาเรียกว่าน่าสนใจนะครับแล้วตัวของอาร์เตต้าเองออกมาชื่นชมนะครับแล้วก็หวังว่า ภายในอนาคตเร็วๆนี้นะครับเขาก็จะเป็นตัวสำคัญให้กับอาร์เซนอลต่อไปนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่านักเตะ ของอาร์เซนอลเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันเป็นแนวผสมผสานนะจะมีนักเตะที่เขาเรียกว่าอายุกลางคนนะครับจนถึงช่วงอายุน้อยนะแล้วเขาอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างเปิดใจที่จะให้โอกาสนักเตะอายุน้อยด้วยนะครับอย่างซาก้าเนี่ยก็เราจะเห็นเลยว่า อายุไม่ได้มากนะแต่ว่าเขาเป็นผู้นำของทีมเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลในยุคต่อๆไปเนี่ยจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วผมก็มองว่าฟุตบอลของอาร์เตต้าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนียวแน่นนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยดุดันสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่า โอกาสค่อนข้างที่จะ สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่สล็อตก็โหดเหลือเกินนะอันนี้ก็ต้องเรื่องเอาใจช่วยอาร์เซนอลด้วยนะครับว่าห้ามแผ่วเด็ดขาดนะครับแล้วก็จงเก็บแต้มคว้าชัยได้อย่างนี้เรื่อยนะครับผมเอาใจช่วยอาร์เซนอลครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับขอพูดถึง กองหน้านะที่เคยเรียกว่าโด่งดังพอสมควรเลยนะนั่นคือฮาเก้นั่นเองนะครับหลังจากนะฮะที่เขาย้ายจากเอซีมิลานนะครับไปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโดยการยืมตัวอะไรก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีสโมสรนะที่สนใจตัวเขานะครับอย่างเช่นโบโดกิมนะครับที่ต้องการคว้าตัวฮาเก้ไปร่วมทีมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปีศาจแดงดำเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะจัดการกับฮาเก้ยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าได้ราคาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะขายเพราะต้องยอมรับเลยนะว่าตอนนี้ศูนย์หน้าของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีกันมากๆในหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บวกกับฮาเก้เองเนี่ยค่อนข้างเป็นนักเตะที่อายุอานามค่อนข้างที่จะมาก แล้วนะครับเทียบกับนักเตะคนอื่นนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้ top form เหมือนยุคสมัยหนึ่งแล้วนะครับก็น่าสนใจครับว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่เชื่อว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ราคาด้วยนะครับว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่านะถ้าน้อยเกินไปก็เก็บไว้เป็นอะไรดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าตัวของโบโดกิมนะต้องการจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่า ก็อาจจะทุ่มเงินไปได้อยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าจะให้ทุ่มมากมายก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นสโมสรที่เงินถุงเงินถังหรือยักษ์ใหญ่ อะไรอย่าง พวกทีมซาอุดิอาระเบียอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อไปครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับผม
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บ
โอเคครับไม่ได้ข่าวต่อไปนะครับ โอเคครับไม่ข่าวต่อไปนะครับผมก็ขอพูดถึงของลายของมูอานี่บ้างดีกว่านะฮะตอนนี้นี่ก็ pop star เหลือเกินนะครับผมหลายๆทีมต้องการตัวเขานะครับผมล่าสุดครับสิงห์ผงาดนะครับอีกหนึ่งทีมดังของลีกอังกฤษนะครับก็สนใจเช่นกันนะครับที่ต้องการตัวมูอานี่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมูอานี่เนี่ยค่าตัวเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ60 ล้านแล้วนะ60 ล้านปอนด์แล้วนะครับต้องดูกันต่อไปนะว่าใครจะได้ไปนะเพราะว่าตอนนี้มูนี่เนี่ยแมนเชสเตอร์แต่ต้องการนะครับผมหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในลีกยุโรปนะดังๆเนี่ยก็ต้องการตัวมูนี่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องการย้ายไปทีมไหนเนี่ยอันนี้ผมขึ้นว่ามันอยู่ที่ปัจจัยของการที่ เงินนะครับ <laughs> สั้นๆเงินนะฮะว่าทีมไหนเนี่ยจะดีลกับแปเชได้ สำเร็จสมผลที่สุดดูต่อไปครับว่านักเตะจะเลือกอย่างไรนะครับและสุดท้ายสโมสรนะครับจะส่งมัวนี่ให้ใครนะครับแต่การที่จะอยู่ต่อกับทางสโมสรเนี่ยผมว่ายากแล้วนะครับผมก็ต้องติดตามมาต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับกรณีของมัวนี่ครับผม โอเคครับไม่ข่าวต่อไปนะครับมาข่าวสุดท้ายเลยดีกว่านะฮะขอพูดถึงกรณีของนักเตะคนหนึ่งที่เรียกว่า เป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้นะโจซัวเซอร์ซี่นั่นเองนะครับหลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวนะครับในนัดที่แมนยูแพ้นะครับ เขาก็ถูกโห่นะครับจากแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีข่าวนะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยต้องการตัวเขาไปนะครับผมเพราะว่ามีอดีตผู้จัดการทีมนะครับที่เขาเคยร่วมเล่นด้วยนะก็คุมยูเว่ด้วยนะครับแล้วก็สนใจตัวเขานะแต่ทางนี้ครับเดนิมิลนะครับเขาเชื่อเหลือเกินครับว่าเซิร์กซี่จะยังคงไม่ย้ายหนีไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่า ต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้ในความเชื่อของผมนะถ้ามุมมองผมนะผมเชื่อว่าเซิร์กซี่อายุน้อยนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองได้อยู่นะครับไม่ได้แก่จนแบบต้องรีบหนีขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ ตัวอโมริมเองเนี่ยค่อนข้างให้โอกาสนักเตะนะครับเราจะเห็นว่าอโมริมให้โอกาสเซิร์กซี่อยู่บ่อยครั้งนะครับเทียบกับคนอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังคงมองเห็น ศักยภาพในตัวเซิร์กซี่นะผมเชื่อว่าหลังบ้านเนี่ย นะครับสำหรับตัวคนและนักเตะนะยังพอมีอะไรที่คุยกันได้อยู่นะครับผมแต่ว่าต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของเซิร์กซี่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้าระบบนะครับหรือทำได้ดีพอนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งมีทีมใหญ่ๆอย่างยูเว่เนี่ยหลายๆคนเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ รีบเชียร์นะครับให้ขายซะอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือสไตล์ของเด็กผีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะโค้ชหรือนักเตะนะครับถ้าฟอร์มการเล่นไม่คุณภาพมากพอนะครับเขาก็ไม่อยากเก็บไว้นะครับก็ต้องการนักเตะใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะ ยกระดับทีมไปเลยดีกว่าอะไรแบบนี้นะฮะแต่เราต้องยอมรับในปัจจุบันนะครับว่า แมนยูเนี่ยปัญหาไม่ใช่แค่นักเตะนะฮะมันเป็นเรื่องของภายในอ่ะค่อนข้างเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของโค้ชเนี่ยผมบอกเลยว่าแมนยูได้โค้ชดีๆมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่มันก็ไม่สามารถจัดการทำอะไรได้เลยนะครับที่ทำให้ทีมได้ดีขึ้นโดยฉับพลันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าเซิร์ซี่จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อโมริมจะสามารถทำแมนยูได้ดีแค่ไหนนะอันนี้น่าสนใจมากๆนะสำหรับฤดูกาลนี้นะเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ของเราด้วยนะเป็นเชียร์วิ่งไลน์ไทยแลนด์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ